สวัสดีครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้ได้ซอยจุพี่น้องมื้อนี้ไปเช้าไปได้ เนื้อสันในสดๆพี่น้องมาหั่นแล้วก็ตับไข่หลังพี่น้อง พาพี่น้องบ่หลายอย่าห่างแซ่บๆกันครับผม ก่อนสิไปแซ่บก็ขออนุญาต ฆ่าเชื้อเด้อพี่น้องครับ แกล้มผักอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผม เอาตับซะก่อนเนาะพี่น้อง พี่น้อง แซ่บเหมือนกันครับ โอ้ย เป็นไง คิดอยาก วันนี้เขาบ่กินนำมื้อนี้ กินผู้เดียวมื้อนี้ <laughs> มาครับมา สะเดา หลุดๆ ขมยังเดา ขมนำ มาพี่น้องมา กัดหิน ครับ นั่งกินอยู่ป่ากล้วยพี่น้อง มีสุผักพี่น้อง ซื้อเรา ขออภัยคนบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ โต้ลมหนาวนะพี่น้องเนาะ แจ่วข้นๆ อุดตัวพี่น้อง ตับหวานพี่น้อง โหระพา สะระแหน่ มีสุผัก โอ้ แซ่บพี่น้อง ขอบคุณครับ ลืมกิน ไข่หลังพี่น้อง กรุบๆ ดีเด้ ไข่หลังเนี่ย แจ่วเผ็ดเนี่ย มันเนี่ย หวาน หวานจ่วย มาเด้อครับ ทั้งไก่ทั้งไก่กินข้าวนำกันครับ เนื้อพอแห้ง ขมลำ พันเขาพี่น้อง แซ่บ เนื้อไหม นุ่ม ปั้นบักเขือเบิ่ง อุ้ย แจ่วเผ็ดพี่น้อง บักพริกตำเอาแบบบ้านๆ ข้าวคั่ว หอม ก็อยากขาใส่กันนะ ผมต้องเบรกด้วยพี่น้อง เพิ่งเขาแซ่บ หวานจ่วยหรอก เข้ากันในเป๊กพี่น้อง ครับ เข้าท่า แซ่บพี่น้อง แจ่วนี่สิเก็บไว้อดตัวเลยพี่น้อง กินมื้อแลง เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาแบบจุแล้วพี่น้องเนาะ อยากกิน กินผู้เดียวพี่น้อง กินพอแซ่บ กินพอยาอยาก มีคนกินนำ คันกินหลายคนก็สิแซ่บกว่านี้พี่น้อง ปกติกินคู่กัน น้องเบียร์ น้องจา มื้อนี้เพิ่นก็ขอผ่านเพิ่นว่า เพิ่นกินข้าวอิ่มตอนเช้า กินตอนเช้าได้พี่น้องนี่ ผมหิวข้าว สำหรับมื้อนี้ครับ ฝากเลยพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่หญิงเป็ดแซ่บเวอร์นำแน่เด้อครับผม คันกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ให้การซัพพอร์ตเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ดูแลมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันไหนดีบ่ดีเฮาก็บอกกันเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ อันไหนบ่ดี คันบางคนก็บ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ